สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับวันนี้ผมอัมพรพเจริญมีรถแชมป์มานำเสนอหลายคันนะครับ ตัวนี้เป็นแชมป์ MX 454 เกียร์ธรรมดานะครับ ไม่เกียร์ throttle ครับ ราคาอยู่ที่ 195,000 บาทครับ 195,000 บาทยังต่อรองได้นะ มีผานหน้าแล้วก็ผานหลังให้นะครับ ส่งฟรีให้ 300 กิโลแรกครับ ถัดมาเป็น 454 YTO ครับ ตัวนี้เป็น 454 YTO ราคาก็เอาไป 195,000 บาทครับ ถัดมาครับเป็นแชมป์ YTO 454 เหมือนกันครับ แต่เป็นเกียร์ธรรมดาครับ ตัวนี้ 185,000 บาทครับ นะครับ 185,000 บาทนะ ข้ามมาด้านนี้ครับ ตัวนี้เป็นแชมป์ 454 YTO ราคา 225,000 บาทครับ ตัวนี้ครับ ก็เอาไป 200,000ถ้วนก็ขายได้ครับ ถัดมาเป็นคูโบต้า L4508 คานโค้งนะครับ <coughs> ตัวนี้ราคา 285,000 บาทนะ ถัดมาครับเป็นคูโบต้า B2420 ครับ ตัวนี้ 165,000 บาทครับ ถัดมาเป็น อีสกิครับ อีสกิ540 ตัวนี้ 385,000 บาท มีผานหน้าผานหลังให้นะ มาแชมป์ตัวนี้ครับ แชมป์ตัวนี้เอาไป 125,000 บาทครับ 125,000 บาทยังต่อรองได้นะครับนะ เป็นรถตัวเปล่าครับ ถัดมาเป็น คูโบต้า KRT ครับ KRT 140 ตัวนี้ 115,000 บาทครับ มีผานหน้าให้อย่างหนึ่งครับ ถัดมาเป็น B2410 ครับ 2410 ตัวนี้เอาไปแสนเดียวครับรถตัวเปล่าครับ ถัดไปเป็นคูโบต้า L4508 คานโค้งครับ 255,000 บาทนะ ถัดมาเป็น 3408 ครับ ตัวนี้รถยังไม่ได้เช็คครับเอาไป 125,000 บาทครับ ตัวนี้ติดจองแล้วนะครับ KRT ตัวนี้ KRT ตัวเปล่านะครับเอาไป 95,000 บาทครับ <coughs> ครับมีรถให้เลือกมากมายนะครับนะ นี่คือด้านข้างร้านครับ B2140 ตัวนี้เอาไป 135,000 บาทครับ รถตัวเปล่าเช่นเดียวกันครับ โอเคครับทริปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ